ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ดวงการงานสบายๆชิลๆราบรื่นไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้เดือดเนื้อร้อนใจหรือเรื่องอะไรให้วิตกกังวลหวือหวาทำไปเรื่อยๆตามสภาพตามสภาวะนะครับเรื่องของการเงินมีโชคลาภจากคำพูดคำจาการติดต่อสื่อสารการค้ารวมถึงการเดินทางด้วยครับความคิดริเริ่มในการหาเงินการแสวงหาเงิน ดีทีเดียวนะครับพูดง่ายๆว่าหัวคิดแล่นเรื่องของความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคนที่โสดและคนที่มีแฟนแล้วนะครับความสัมพันธ์ค่อนข้างดีแล้วก็มีการพูดคุยการส่งเสริมการช่วยเหลือกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางคนอาจจะเป็นเน้นเรื่องของการให้กำลังใจกันมาต่อที่วันถัดมาคือวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับการงานเนี่ยมีเรื่องต้องคิดค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับอาจจะยังคิดไม่ตกบางอย่างบางประการบางอย่างยังตัดสินใจไม่ได้สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องเกี่ยวกับงานเอกสารหรือว่า เอ่อเกี่ยวข้องกับ การตัดสินใจที่สำคัญนะครับเช่น การพิจารณาตรวจสอบเอกสารบางอย่างก็ต้องระมัดระวังด้วยด้านการค้าขายยังไปได้แบบกลางๆนะครับเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีเลยนะครับการเงินเนี่ยอาจจะ ถูกทวงถามเรื่องของหนี้สินก็ได้หรือว่าการเงินติดติดขัดขัดฝืดเคืองหมุนไม่ค่อยทันก็ได้นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงส่วนเรื่องของความรักก็ให้ระวังขัดแย้งกับแฟนกับคนรักมีความเข้าใจผิดกันนะครับหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจเข้ามากระทบจากแฟนจากคนรักเป็นต้น มากันที่วันถัดมาครับคือวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับ เรื่องของ การงานนะครับราบรื่นดีนะครับการทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่าการที่มีคนส่งเสริมช่วยเหลืออุปถัมภ์ไปได้ดีทั้งงานในองค์กรและธุรกิจการค้าส่วนตัวเรื่องการเงินก็มีโชคเช่นกันนะครับมีโชคลาภจากการทำงานมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เก็บเงินได้ด้วยนะครับอาจจะมีโชคลาภดีๆเข้ามาในวันนี้เรื่องของความรักก็ดีเช่นกันคนวันพุธก็ดูไปได้ดีในหลายๆเรื่องครับนะฮะโดดเด่นสำหรับคนโสดจะมากกว่าก็คืออาจจะคุยกับใครเป็นพิเศษนะครับหรือว่าไปถูกอกถูกใจกับใครก็ได้ มาที่วันถัดมาครับคือวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับการงานค่อนข้างสบายครับโดดเด่นมากทีเดียวโดยเฉพาะงานด้านบันเทิงงานด้านเกี่ยวกับเปิดร้านค้าขายนะครับงานด้านศิลปะศิลปินบันเทิงดาราอะไรต่างๆดีมากทีเดียวนะครับงานเกี่ยวข้องกับสิ่งของสวยๆงามๆก็ดีนะครับวันนี้ดูงานราบรื่นดีเรื่องของการเงินก็ สบายใจครับมีความสบายใจมีทางออกทางแก้ไขปัญหาที่กำลังวิตกกังวลอยู่นะครับรวมถึงมีคนส่งเสริมช่วยเหลือด้วยเรื่องของความรักนะครับความรักความสัมพันธ์กับคนรักก็ไปได้ดีครับ คนที่โสดอยู่ก็จะมีคนให้ความเมตตากับตัวเราให้ความรักให้ความนิยมชมชอบครับ ต่อที่วันถัดมาครับคือวันศุกร์ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับการงานมีเรื่องปรับเปลี่ยนมีเรื่องปรับแก้นิดนึงมีเรื่องแบบเร่งๆเข้ามานะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างให้เราแก้ไขก็ได้หรือสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้มันอาจจะต้อง มีการปรับแก้ยังไม่สำเร็จซะทีเดียวนะครับจะวุ่นวายนิดนึงนะครับรวมถึงการติดต่อสื่อสารที่ยังไม่ลงตัวด้วย เรื่องของการเงินต้องบอกว่ามีโชคลาภจาก การเดินทางหรือว่ามีโชคลาภโดยเสน่หาครับบางท่านอาจจะทำงานเชิงใช้คำพูดติดต่อเข้ามาแล้วได้เงินเข้ามาครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดดวงความรักยังไม่นิ่งครับ จิตใจยังไม่ค่อยมั่นคงยังแปรปรวนอารมณ์แปรปรวนอยู่นะครับส่วนคนที่มีคนรักแล้วเนี่ยให้ระวังเรื่องความหึงหวงกันหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าที่ควรครับมีปัญหามีอุปสรรคเกี่ยวกับด้านการเดินทาง มาที่วันถัดมาครับคือวันเสาร์ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับใครที่ทำงานเชิงครีเอทีฟความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับนักประพันธ์นักออกแบบอะไรต่างๆงานราบรื่นดีครับงานราบรื่นดีรวมถึงงานที่ใช้เกี่ยวคำพูดด้วยนะครับไปได้ดีเลยทีเดียว งานเชิงธุรกิจก็มีการติดต่อสื่อสารที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับงานในองค์กรก็ไปได้ดีนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้านการเงินก็ ประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงินหรือว่าเจรจาทางการค้าธุรกิจด้วยนะครับถือว่าถ้าเคยใครทำธุรกิจเนี่ยการเงินวันนี้จะดีนะครับส่วนถ้าเกิดไม่ได้ทำธุรกิจเนี่ยมันหมายถึง มีการเคลียร์ปัญหานะครับหรือว่าเคลียร์ใจมีความโล่งใจด้านการเงินในระดับหนึ่งนะครับ เรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยขึ้นส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะครับ อา อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือต้องอยู่ห่างไกลกันสักพักหนึ่งนะครับ มากันที่วันสุดท้ายของเราก็คือวันอาทิตย์ครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะมีไพ่ใบแรกเลย เรื่องของการงานนะครับการงานตรงนี้เขาจะบอกว่าจะเน้นเรื่องของการติดต่อสื่อสารการช่วยเหลือนะครับงานเบื้องหลังงาน support ต่างๆนะครับงานที่แบบ support ติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานกับองค์กรกับแผนกอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนี้งานเชิงค้าขายหรือว่างานเชิงบริการก็ไปได้ดีเช่นกันนะครับ จะวุ่นวายนิดนึงก็คือวุ่นวายด้วยเรื่องของคนอื่นนั่นแหละครับของตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่เรื่องการเงินให้ระวังสูญเสียทรัพย์สินเงินทองหรือว่าสิ่งของมีการเสียหายไปนะครับต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางอุบัติเหตุนะครับหรือว่าทรัพย์สินสูญหายเสียหาย พวกนี้เป็นต้นนะครับถ้าใครติดหนี้สินอยู่ก็ต้องระวังนะอาจจะโดนทวงถามได้ เรื่องของความรักนะครับความรักเนี่ยอารมณ์หงุดหงิดแปรปรวนครับไม่ตัวเราหงุดหงิดแฟนเราก็จะหงุดหงิดใส่เรานะครับถือว่าต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ